ครับ ต่อไปเราจะมาทดลองใช้เครื่องมือ mesh tool ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสร้าง Object ที่เป็นรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายในการ ดูนะครับผม อ่า นี่นะครับ เครื่องมือ mesh tool เนี่ยจะมีความสามารถในการ ใส่สี เฉพาะจุดนะครับผม เนี่ยผมลองคลิกในวงกลมนะครับ จะมีการเกิดเส้น แนวตั้งกับแนวนอนขึ้นมาเป็นแนวตัด ถ้าผมลองใส่สีเพิ่มขึ้นไปลองใส่ สีขาวดูนะครับผม เลือกสีขาวแล้วกดโอเคนะครับ จะเห็นว่ามีการสร้างพื้นสีบริเวณที่มีจุดตัด แล้วค่อยๆแผ่ออกด้านข้างนะครับ จะลองใส่เพิ่มสีดูนะครับ เป็น อ่า เป็นสีอื่นนะครับผม สี เขียวนะครับผม ทดสอบดูนะครับ ลองใส่ สีดำก็ได้ครับผม ลองกดนะครับ จะเป็นการไล่สีนะครับ ถ้าผมใส่สีขาวก็จะมีสีขาวบริเวณที่ผมไล่สี แต่สีเนี่ยจะไม่เหมือนกับกราเดียนนะครับ กราเดียนจะเหมือน ไล่ในทางเดียว อันนี้จะเป็น ไล่ตามจุดที่เรากด ก็เอาไว้สำหรับไล่สีเพิ่มสีเพิ่มอะไรพวกนี้ครับ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ mesh tool เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ รูปใบไม้ตัวนี้